นี่คือกลยุทธ์ที่โอ้กะจู๋ใช้ขยายสาขาค่ะ เล่นใหญ่แต่ไซส์เล็กนะคะ เขาก็เลยทำแบรนด์ใหม่ออกมาชื่อว่าโอ้กะจู๋ Wrap and Roll แล้วก็โอจุยซึ่งทั้งสองร้านเนี่ยใช้เนื้อที่ไม่เยอะค่ะ แค่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ตารางเมตรเท่านั้นทำให้เขาเนี่ยสามารถขยายสาขาเนี่ยได้จำนวนมาก และก็เข้าถึงลูกค้าเนี่ยมากขึ้นด้วยค่ะ และแผนขยายสาขาของเขานะคะ ก็เน้นแบบดาวกระจายค่ะ โดยเน้นพื้นที่กรุงเทพเป็นหลัก และบนห้างใหญ่ที่มี traffic สูงค่ะ ส่วนร้านใหญ่นะคะ ก็มีโมเดลในการเปิดขยายสาขาตามต่างจังหวัดมีอยู่ สาม โมเดล หนึ่ง คือเปิดในห้างใหญ่ค่ะ สอง ก็คือเปิดใน community mall และ สาม ค่ะก็คือยืน หนึ่ง เป็น stand alone ไปเลยค่ะ โดยแบรนด์นะคะเคยให้สัมภาษณ์ว่าตัวอย่างเกณฑ์ในการคิดว่าตรงไหนน่าเปิดสาขาใหญ่เนี่ยมีถึง ยี่สิบ ข้อด้วยกัน เช่น ข้อมูลพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจ ความหนาแน่นของประชากรในพื้นที่นั้นๆ แล้วก็รายได้ต่อหัวของประชากรในพื้นที่นั้นเนี่ยจะต้องมี สี่ร้อย บาทต่อวันขึ้นไป โซอี้ DigitalShortcut พูดเรื่องการตลาดออนไลน์ทางลัดทุก อี พี ด้วยนะคะ